เติมเกมราคาถูกนะครับผมจะไม่ ขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ OverTopup เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้นะทุกคนนะเราจะมาอยู่ในคอนเทนต์ที่เป็นการแบบว่าสายฟรีดองของรอยังไงครับผม เราจะบอกทุกรายละเอียดทุกอย่างเฉพาะสายฟรีและสายดองเท่านั้นนะครับบอกไว้ก่อนนะตรงนี้เลยสายฟรีต้องเป็นสายดองด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ เราจะเตรียมตัวยังไง เพื่อรอ UR แต่ละตัวเข้ามา เริ่มแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เราจะเริ่มนับจากใหม่เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เข้ามาแล้วซุนซุย ตอนนี้ปู่อย่ามาเข้ามานะ ตอนนี้ผมเหลือ0นะครับโทเค็นนะ ผมใช้โทเค็นสุ่มไปหมดแล้วนะครับผม ก็มาดูกันละกันวิธีแรกเลยนะฮะ เก็บโทเค็นยังไงหนึ่งก่อนนะครับผมโทเค็นเราหายังไงบ้างนะครับผม อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือโค้ดต่างๆของทางเกมที่จะเอามาให้เรานั่นเองนะฮะ อันนี้คือทุกคนได้หมดอยู่แล้วนะครับผม คือทุกคนได้โค้ดอันเนี้ยคือทุกคนได้ใส่หมดแน่นอน อันนี้คือเป็นโค้ดที่แล้วแต่เดือนว่าเดือนไหนจะมีเยอะเดือนไหนจะมีน้อยก็แล้วแต่โค้ดอีกทีนึง อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองคืออะไร คือร้านค้าครับผม ร้านค้าคืออะไรครับพี่ เข้ามาที่ arena ครับผม นี่เลื่อนมาดูข้างล่างสุดครับผม จะมีแจกอันนี้ครับผม มันไม่เชิงแจกหรอก มันเป็นการที่เราเอามาซื้อพวกนี้ดีกว่าครับ โทเค็นนะครับ เราสามารถได้จากพวกนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยไอ้แต้มพวกเนี้ยเราสามารถเก็บได้อยู่แล้วสายฟรีก็เก็บได้ครับ เพราะสายฟรีถ้าเราเลือกสู้ถูกคนเราชนะเราก็ได้แต้มอยู่ดี หรือว่าเราชนะรางวัลเราก็ได้แต้มอยู่ดีนะครับ อันนี้คือได้ทุกคนแน่ๆนะฮะ อันนี้อยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือไม่เอานะครับผม ถ้าคุณขาดคุณก็มาเอาได้นะฮะ แต่ว่าพวกนี้ไม่ดีหรอกครับ ก็ดีเหมือนกันครับ แต่สำหรับคนสายฟรีและสายดองที่อยากได้ UR ทุกตัวนะฮะ อย่างที่อันนี้คือมาซื้อในร้านค้าครับผมอย่างที่2นะฮะ จะมีร้านไหนบ้างครับพี่ มีร้านอารีนานะครับ แล้วก็ร้านค้าหัวใจนั่นเองนะครับ ที่จะมีให้แลกกันนั่นเองนะเห็นไหม ก็จะมีให้แลกนะผม ถือว่าสำหรับผมนะ ผมจะมาเป็นตัวเลือกสุดท้ายสำหรับผม เพราะว่า ผมจะรอก่อน ถ้ามันไม่ทันจริงๆผมก็จะซื้อครับ แต่ถ้าทันผมก็จะไม่ซื้อประมาณนั้นเลยนะฮะ อย่างที่3นะครับผม quest นะครับผม quest รายวัน คือตัวละครหนึ่งจะห่างประมาณ 14 วันนะครับผมประมาณ 2 สัปดาห์ได้ คือตัวหนึ่งต่ออีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้คือเริ่มจากศูนย์เลยนะ อันนี้เราก็จะมี quest รายวันนะผมที่ได้นี่ครับผมโทเค็นนะครับ1โทเค็น14 วันได้ 14 โทเค็นครับ อันนี้คือ 4 โทเค็นแล้วนะ บวกกับสัปดาห์หนึ่งนะครับผมที่ได้1โทเค็น ก็ทั้งหมด 14 วันก็ 2 สัปดาห์ใช่ไหมก็อีก2โทเค็นก็เป็น 16 นะครับ อันนี้คือคุณได้แน่ๆเลยนะครับโทเค็นนะครับสำหรับผมนะฮะนี่คือได้โทเค็นแน่ๆอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คือยังไม่รวมกับที่ตัวละครจะมาแบบว่าจะอยู่กับตู้อีกประมาณ3ถึงประมาณ 3 วันได้ก็น่าจะได้ประมาณสัก18 10ถึง19ครับผม อันนี้คือสายดองจริงๆนะ แต่ถ้าแบบ ตรงล็อกจริงๆก็ประมาณ 16 อัน ก็อันนี้ 14 อันนี้ 2 ครับ ประมาณนี้ ที่ต่อไปครับผมท้าทายเซเรเทนะครับผมทำไมผมบอกว่าท้าทายเซเรเทถึงมีครับพี่ เราพามาดูแบบนี้เลยละกันนะครับแบบเรียวๆเลยละกันนะทุกคนว่ามันจะได้จริง ๆ หรือเปล่าครับผมมันจะมีโอกาสนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่ามีโอกาสได้นะครับ ซึ่งในกล่องนั้นนะอาจจะไม่มีก็ได้นะครับในโทเค็นนะเลยผมแนะนำว่าสายฟรีนะครับควรกดประมาณสัก5รอบ 5 รอบเป็นไงเรามาดูกันเลยครับผม นี่ผมเราจะได้กล่องมาแบบนี้ใช่ไหมผมแนะนำว่าคุณเปิดประมาณ 5 รอบนะครับสายฟรีนะเรากดไปครับผม รอบที่1นะอันนี้คือรอบแรกก่อนเนี่ยได้โทเค็นแล้วเนี่ยคุณได้มาแล้ว1อันนะครับผมอันนี้คือ1ชิ้นนะครับผมไม่ใช่1เศษนะฮะสมัยก่อนที่ผมเล่นนะครับบอกไว้ก่อนว่าที่นี่ได้เป็นเศษนะฮะแต่ที่นี่เขาปรับใหม่ว่าได้เป็นอันนี้เลยเป็นชิ้นเลยครับผมโคตรคุ้มครับ นี่ผมมันจะมีของฟรีรี1ครั้งใช่ไหมอันนี้ก็คือเสียหยกแล้ว ครั้งที่1เสียไป10นะครับ กดไป ครั้งที่2 20ครับ ครั้งที่3ครั้งที่4ครับ อันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ ครั้งที่5ครับ เรากดอันนี้5ครั้งนะครับ ก็ตกประมาณสัก150หยกนะครับผมในการจดอันนี้นะฮะจะตกประมาณสัก3ประมาณ450หยก เพื่อเราจะมีทั้งหมด3กล่องนะครับ อันนี้2กล่องแล้วก็รวมกับไอ้ที่เราจะไปต่ออีก อันนี้ที่เราจะไปต่ออีกก็จะมีอีกกล่องหนึ่งใช่ไหมก็ตกประมาณ450หยกนะฮะซึ่งเราจะหาจากไหนได้บ้างนะหยกนะครับ สายฟรีจริงๆนะฮะลองไปดูคลิปที่มุมขวาผมตอนนี้ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับผมนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมด 450 หยกนะครับถึงจะสุ่มได้3กล่องด้วยนะฮะซึ่งถามว่าเราควรสุ่มไหม อันนี้แล้วแต่คนละกันนะฮะ แต่ผมทำนะครับ อันนี้คือจะมาบอกเคล็ดลับในการที่ผมดองทำไมมีคนบอกว่าพี่ไม่สนใจหยกเลยครับผม พี่จะสนใจแค่โทเค็นอย่างเดียว คือทุกคนจะลองสังเกตดูครับผม ตอนนี้2คลิปที่ผมผ่านมา ทั้งซุนซุยหรือปู่ยามานะครับผมเก็บโทเค็นได้ประมาณ 40 ขึ้นทุกอันนะฮะ ผมเก็บจากวิธีนี้หมดเลยครับผมไงโคตรสุด ก็จะประมาณนี้เลยนะครับในการ เก็บ โทเค็นนะฮะในเททีด้วยนะครับผม ซึ่งถามว่ามีแค่นี้ไหมมีอีกเยอะครับผม แต่มันใช้ไม่ได้ทุกคนนะฮะ มันใช้ไม่ได้ทุกคนเลยผมแค่เอามาแค่นี้ละกัน เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นวิธีที่คนสามารถใช้ได้ทุกคนครับ เลยผมเอามาแกะมาแค่นี้ละกันนะฮะ เพราะว่าไม่อยากเอามาเยอะนะครับ เพราะว่า มันเป็นต้องเติมบางอันก็ต้องแบบเฉพาะทางอย่างเช่นอัพเวลอย่างเงี้ยต้องเล่นด่านเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะทางไปนะครับเลยเราไม่นับนะครับผมอันนี้คือแบบสายฟรีและสายดองจริงๆนะฮะคือถ้าทุกคนอยากดูวิธีการหาหยกจริงๆนะครับลองคลิกที่มุมขวาได้นะฮะอันนี้คือคลิปที่ผมเก็บมาตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีแล้วฮะมันใช้ได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเกาหลีหรือว่าเซิร์ฟไทยนะตอนนี้นะฮะหรือเซิร์ฟ global ที่ผมเล่นอยู่คือมันใช้ได้จริงๆนะครับในการหยกนะฮะเก็บหยกซึ่งถ้าเราไม่ใช้ตัวละครมั่วไปสุ่มมั่วนะครับยังไงก็เก็บทันตู้ละคร UR ทุกตัวแน่นอนฮะรับประกันได้เลยนะฮะถ้าเราไม่มั่วจริงๆนะ เพราะว่าหยกมันก็แจกโทเค็นมันก็แจกนะครับแล้วเวลเราก็ขึ้นตลอดนะครับประมาณนี้เลยต่อไปนะครับผมคือจิ๊กซอว์แดงนะครับผมนี่คือการเตรียมตัวต่อไปคือการเตรียมตัวจิ๊กซอว์แดงนะครับผมจิ๊กซอว์แดงเราต้องหาอะไรบ้างหาจากไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยแล้วกันเข้ามาที่ทีมนะครับแล้วก็ fight นะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นคอลเลกชันธรรมดาเว้ย ซึ่งถามสายฟรีว่าสายฟรีมีโอกาสได้ไหมก็น้อยครับเลยผมอยาก เอาเป็นแบบ เป็นยิบย่อยแล้วกันทุกคนยิบย่อยไปอันนี้อาจจะไม่นับมันก็ได้นะฮะ ต่อไปครับผม ในการที่ เล่นเซเรเทเหมือนเดิมครับผมเซเรเทคืออะไรครับพี่เข้ามาที่ร้านค้าผม ซึ่งเขาจะมีร้านค้านะครับร้านค้าแบบนี้เลยนะครับร้านค้า shop นะฮะซึ่งสามารถมีโอกาส drop จิ๊กซอว์แดงถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆนะครับผมในการที่จะซื้อนะเพราะว่ามันจะตกประมาณ 200-300 ต่อเศษนะครับก็ถือว่าคุ้มนะฮะคุ้มค่ามากๆเลย อีกอย่างหนึ่งหายังไงครับผมต้องบอกไว้ก่อนจริงๆนะว่าจิ๊กซอว์แดงหายากมากๆนะฮะต่อไปก็คือ arena ครับผมนี่เลย arena ในการเล่น10 ครั้งนะครับผมนี่ผมได้จากจิ๊กซอว์1จิ๊กซอว์นะครับผม อันนี้คือสำหรับผมนะ สัปดาห์หนึ่งเล่นประมาณสัก 3-4 รอบก็ได้ครับถ้าเป็นสายฟรีจริงๆก็ 2-3 รอบประกันประมาณนี้ถ้าเราคิดว่าเราเก็บ ดวงดองโทเค็นดองหยกอะไรไม่ทันก็ทำแบบนี้ ประมาณนั้นนะฮะ ต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่าจิ๊กซอว์แดงมันหายากมากๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวรอกิจกรรม UR มันหมดไปอ่ะ กิจกรรมทุกอย่างพวกนี้มันจะหมดไปใช่ไหม มันจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ครับผมกิจกรรมเข้ามาใหม่คืออะไรก็จะเป็นแบบเป็นแบบกิจกรรมอ่ะกิจกรรมที่แบบว่าเราสามารถเล่นตีบอสไอเซนหรือว่าเล่นเก็บจิ๊กซอว์เจ็บกุญแจมันจะมีหลายกิจกรรมมากครับผมซึ่งมันจะมี คือของประกอบการในนั้นอ่ะมันจะมี อาวุธของ UR ตัวละครที่เข้าใหม่ก็ครับผมแล้วก็จะมีพวกตัวละครให้แลกนะครับ SSR นะฮะแล้วก็เศษแดงนะครับผมสำหรับผมนะครับถ้าใครไม่เคร่งอะไรตัวละครมากมายนะ เอาจิ๊กซอว์แดง5เศษก็ถือว่าคุ้มนะฮะแต่สำหรับผมก็ มันก็คุ้มค่ามากๆนะครับในการที่เราจะเอา5เศษนั้นมานะฮะวิธีหนึ่งนะครับวิธีสุดท้ายเลยนะครับเข้ามาที่หน่วยครับผม หน่วยมีอะไรดีไหมเอ่ยเข้ามาที่ครับผมร้านค้าหน่วยครับผมก็คือไอเซนเนี่ยง่ายๆเลยซึ่งสำหรับผมนะผมจะเอาแค่3กล่อง อันนี้คือได้ความรู้มาใหม่เลยครับแล้วมันก็ใช้ได้จริงๆนะครับ3กล่องมันจะมีโอกาส drop สารพัดด้วยครับผม drop ไอเศษจิ๊กซอว์สารพัดด้วยครับไอเศษอ่ะนั่นแหละมันจะมีโอกาสได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเราควรเอา3ทุกอันนะฮะแต่ผมทำให้ดูว่าเป็นยังไง จะตกประมาณสักเกือบๆไม่น่าเกิน300ได้นะทุกคนน่าไม่น่าจะเกิน300นะผมว่านะมาดูกันว่าจะเกินหรือเปล่าครับผมฟรีไปก่อนครับ ได้แล้ว1กล่องนะฮะไปต่อ นี่ครับผม ไปเรื่อยๆครับ เราจะมาดูกันทีหลังว่าเราจะเสียกี่หยก อู้นี่คุ้มมากๆครับ ครั้ง10หยกไป 20หยก 30ไอ้4เท่าไหร่แล้ว50 60แล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเค ประมาณนี้ เสียไม่ถึง 200-300 หยกครับ อันนี้คือดวงดี ถ้าดวงเกินๆหน่อยก็เกือบประมาณสัก200-300 หยก ทำไมผมบอกว่าเอาอันนี้มา เพราะว่ามันจะมีโอกาส drop เศษจิ๊กซอว์แดงนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่เรามาดูกันนะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับ มันก็ตกราคาประมาณกับพอกับซัสซีทีนะครับ 200-300 หยกนะครับ เพิ่งจะได้1เศษนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในการรีไอเซนนะฮะ มันก็จะมีโอกาสได้ไอเซนด้วย เห็นไหม ฟรีๆ3เศษโดยการเสียไม่ถึง200 เป็นไง มันเป็นสิ่งที่ทุกคนมองข้ามไปครับผม แต่ซึ่งมันได้ของดีมากๆนะฮะ โอเคทุกคน คลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจที่อย่างมากๆเลยนะฮะ บ๊ายบายครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys